เรื่องขำๆกวนๆฮาๆเรื่องที่สิบสี่ ตอนนี้ให้ชื่อตอนว่าจ่ายแพงกว่า สามีภรรยา คู่หนึ่งได้ตกลงกันว่าเมื่อมีการหลับนอนกันครั้งหนึ่ง ฝ่ายสามีจะต้องหยอดกระปุกครั้งละยี่สิบบาททุกครั้ง โดยให้หยอดเฉพาะแบงค์ยี่สิบบาทเท่านั้น เมื่อกระปุกเต็มทั้งสองก็เอาเงินในกระปุกเอามาช่วยกันนับ เพราะอยากรู้ว่าจะได้เงินเท่าไหร่แล้ว ขณะที่ฝ่ายสามีนับเงินอยู่นั้นก็รู้สึกแปลกใจมาก เมื่อเห็นแบงค์ร้อยบาทสองใบ จึงได้ถามภรรยาว่า นี่เธอ นี่เธอ แบงค์ร้อยบาทเนี่ยมาจากไหนบอกมาเลยนะ ภรรยาก็บอก อ๋อ ของพี่สมเด็จที่อยู่ปากซอยบ้านเราไง เขาไม่กระจอกเหมือนพี่หรอก เขาให้ครั้งละร้อยบาท คุ้มกว่าพี่ตั้งเยอะ